ไงเอาดิเร็ว บังไอ้สัส เอาดิพี่เอาดิ พี่เอาดิเอาดิ บังเอา
เกิดวันนี้เกิด
ต้องเอาแล้ว
น้องเลิฟน้องเลิฟ
ไม่ครับ
จะพี่โดน ATR ตีมาว่ะ
ใช่เหรอ
เออพี่จะอนิเมะมะนาวแต่พี่อนิพี่แทงพลาดเลยสะบัดไม่โดน
พี่อย่าไปแกล้งเขาไม่ใช่เขามาแทงพี่หรอก
พี่ปล้น
พี่สั่นหาเลยพี่เปลี่ยนชุดแต่พี่ไม่เปลี่ยนพี่ไม่เปลี่ยนรถไอ้สัส
ต้องเปลี่ยนชุดก่อน
เออ
ไม่ ATR มันไม่เคยเห็นรถพี่
ใช่เหรอ เออเปลี่ยนชุดดีกว่าวะไม่น่ามีอะไรหรอกกูว่าเมื่อ
ใช่ครับ
ไม่มีตังค์เลยว่ะบังช่วงนี้
ทำอะไรอ่ะ
ไม่มีแต่รับของหมดเลย ตอนนี้ได้กระสุนอยู่600นัด
เมื่อกี้ ไอ้เหี้ย new player ด้วยนะพี่ไอ้สัตว์กูต้องตี
เกือบโดนเอ้ยโดนปล้นมาน่ะปล้นมาน่ะ
ไม่ได้ปล้นไม่ได้ปล้นแทงมันบอกว่าเฮ้ยทำอะไรอ่ะ new player นะ
อ๋อครู
เออคร
ครู
ู
ครูทรงคร
บอก
ู
ว่า new player กวนตีนก็โดนส้นตีนได้
อ่าทรงครู
สักพักมันก็พูดไม่หยุดเลย บอกพี่ก็บอกว่างั้นมึงโดนหนึ่งเหลืองนะสมมติพูดเนี่ย
แล้วพูดต่อปะ
บอกว่าอ้าวอุ้ยอุ้ยแล้วก็อุ้ยแล้วก็เงียบ พี่ปลอมตัวใหม่
พี่สนอย่างวะ
ที่มันว่างมันไม่มีอะไรทำ
เออมันเบื่อจริงนะช่วงนี้
อ่ะเมื่อกี้เฮียแบ็คไว้ก็จะโดนพี่แทงนะแต่แม่งออกประเทศก่อน
ใช่เหรอเขาไม่รู้หรือเปล่าพี่จะมาแทงอะเขาได้ออกผมว่า
ไม่ตอนแรกเขาเข้ามาในผับแล้วเขายืนนิ่งนานแล้วเดินกลับมาทีแล้วอยู่ข้างหน้าแม่งก็ออกเลย
อ่ะฮะ
พี่ไปพี่ว่าล่ะปวดเมืองปะล่ะ
ไปเลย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 แต่ผมไม่มีตังค์นะผมไม่มีตังค์เลยนะผมบอกก่อน
ทำทั่วเมืองปะล่ะแต่มึงรถมือ รถพี่มีอยู่
ผมอยู่2,000นะเนี่ยรับของหมดแล้ว
ไม่อยากให้โดนจับดิวะ
ไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าถ้างั้นล่ะ
แล้วมือรถอะไรบ้างวะที่คนอื่นไม่เคยเห็นรถมึงอะ
ไม่มีอ่ะโทษนะเคยเห็นรถผมหมด
เชื่อเอาไงดีวะ
มีกระบะเอาวะ
เดี๋ยวกระบะเอเค
กระบะผมไม่เคยเห็นด้วย
เออ
ผมอยู่ผมยังไม่เคยเห็นด้วยเลย
เอาไงดีวะ
เอารถพี่อะไรใช้ไปเลยบอกโดนขโมยแค่นั้นอ่ะ
เมื่อกี้แม่งเล่นกู3 คนเมื่อกี้ไอ้สัตว์มีสอง
ลุมเหรอลุมเหรอ
มีสองมันกูหนึ่ง
เราโตปะ
ดิ
ผมเห็นอยู่ขับหนีตำรวจแล้วเจอพอดี
ดีนะพี่คิว
แต่ถ้าเกิดว่าผมใช้สนับเรืออาวุธอะไรแม่งก็รู้อยู่ดีปะวะ
โดนทีเดียว
ใช่ถ้าสมมติใช้สนับก็รู้อยู่ดี
ทรงมงวะ
มีดนี่แหละมีดตอนแรกตอนนี้คนมันมีเยอะแล้วไง
เออมีดดีกว่า
ปล้นเหรอนี่ปล้นเหรอ ออกทำงานเหรอ เท่าไหร่หมด บินเท่าไหร่วะไอ้บิน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ทำเลยน้องไม่มีตังค์ ไม่จะขอตังค์บังอยู่นะคิดอยู่ เออพูดแล้วขอเลยดีกว่ากูว่า
เออจริง
ไปไหนแล้วเอาไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่
มาพี่
เดี๋ยวรถพี่ดิวะรถพี่ไหนเนาะไม่หรอกเออ
แล้วพี่เลยเชื่อผมดิ
ไม่เคยมีคนเห็นเลย
เบิกดิพี่เบิกดิพี่ไปไหนอะ ไปมืด
แต่ต้องนอนโรงพยาบาลก่อน
ไม่พาผมเปลี่ยนชุดก่อนเอางี้พี่ส่งผมส่งรับเปลี่ยนชุดแล้วพี่ไปนอนโรงพยาบาลก่อนแล้วผมวิ่งไปโรงพยาบาลเอง
พี่ต้องเปลี่ยนชุดด้วยเผื่อมันไปเจอมัน
ตำรวจ
เปลี่ยน
ฟอร์มไปเลยพี่ไปเลย
พี่
นะเออ
พี่บิลลี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คู่เดิมก็ได้ที่รักสวัสดีค่ะบิลลี่
สวัสดีครับหมวย
คู่เดิมคู่เดิม สวัสดีค่ะ
พี่เมิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันมีเสื้อเท่ๆเลยวะมืด
อยู่หลังๆอ่ะ
ใช่อยู่หลังสุดเลยพี่
ใช่
ของผู้ชาย
ปะ
ใช่เหรอหลังสุดเลยเหรอ
ใช่ใช่หลังสุดเลยพี่บิลลี่
ใช่ใช่
หืม
บอกว่า ถ้าพรมแดงมานี่มันจะประมาณเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยก็หลักล้านเลยอ่ะ7-8 ล้านเลยอะเอางี้ดีกว่า
โอ้จะไปเลยนะ
279พี่ขอสัก5,000แล้วกัน
มีอยู่500อ่ะ
<laughs> อย่าเล่นอย่าเล่นไปเถอะ
จริง <laughs> โอเคครับเจอกันครับพี่
เออเจอกันเจอกัน สัตว์ควรไปตั้งนานแล้ว เออ ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไงดีวะผิวดำด้วย
ต้องชุดที่มันคุมทั้งหมดครับ แต่งตัวให้เข้ากับรถไหมพี่
อะไรวะ แม่ผ้าปิดปากกูมันก็รู้อยู่ดีวะไอสัตว์ ไม่ได้วะมืด
ต้องเช่าครับเช่าเอา
ไม่ผ้าปิดปากกูอะ
เช่าผ้าปิดปากไงครับ
อ๋อ เออน่าสนใจ เย็ดแม่สวยก๋า
ไหนอ่ะเลือกดิ
เย็ดแม่สวยก๋าสวยก๋า
แต่งตัวไม่เสร็จเหรอวะ
แต่งตัวเหี้ยอะไรไม่รู้แม่ง
ไอ้ที่มันแต่งตัวขี้เหรอวะแมงปอเนี่ยไอ้สัส แต่พี่ว่าเปลี่ยนสีรถดีกว่าวะ
อะไรนะ
เปลี่ยนสีรถพี่ดีกว่าปะ
อย่าเลยถาจะเปลี่ยนยิ่งอันนี้ไปเพราะเราเปลี่ยนชุดก่อนที่จะเปลี่ยนรถนึกออกปะ
เอาสิ้
สวัสดีครับ
สัตว์บอกไกลๆรู้เป็นมึงเลยเหี้ยมองเดินมาร้าน แต่งตัว
เข้ากับรถไหมครับ
ไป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 เช่าหน้ากากใหม่ก่อนเช่าหน้ากากใหม่ก่อน ที่แม่ไม่มีเบรกเลยอะ ไอ้มึงใส่หน้ากากดีวะ
อะไรครับ มันเห็นผมอ่ะผมใส่หน้ากากอื่นไม่ได้
เดี๋ยวพี่พูดเองโอเคป่ะพี่เปลี่ยนลำคอ
โอเค
โอเคครับ
ชอบยังไงวะ
กดโนแล้วกดเดินออกมาเลย
เชี่ยมันเห็นผมว่าไอ้ชาดแป๊บนึง
มึงเห็นได้ยังไงอะมึงรู้ด้วยเห็นแค่นี้เอง มันคิดว่าหน้ากากมึงเชื่อกูดิ
ใช่เหรอ
มันเห็นแบบใครจะไปสังเกตว่าเป็นผมอะถามเลยนะ
เอาชัวร์ดีกว่าพี่คนแม่งรู้เยอะคนเราอะ <laughs> ปะ ปะ
พี่แต่งตัวอะไรอ่ะ
ไป หน้ากากผลไม้ไงไม่เคยเห็นเหรอ โอ้ยเหี้ย ผมว่ามีคนหลอบแร่ฟ้าแดงอยู่ สัมผัสได้ ถ้าจอดอย่างเงี้ย เอาไง คนไหน
ใครเอาใครอ่ะ
ไม่เอาเอาไงอะ
ไม่อยู่ไม่มีใครเลย เดียวเอง
มีนิดเดียวเองอะ มีคนหลอบคอปเปอร์3-4 คนเอาหมดเลยปะล่ะ
เอาดิ
เอานะพี่พูดนะพี่เป็นคนพูดนะ วางไว้ก่อน
ถามให้ผู้หญิงปล่อย
เฉยๆพวกเขา
อดัมไม่เอาผู้หญิงปล่อย ผู้หญิงเราจะเอาแค่เฉพาะคนมีแก๊งโอเคปะ
โอเค
มีข้าวไหมครับ มีใครมีข้าวไหม
ข้าวพ่อมึงไงสัตว์เลย เวลานี้ขอข้าวข้าวเหี้ยอะไรไปเร็วรีบไปมันแจ้งตำรวจเร็วๆเดี๋ยวก่อนค่อยเอามันแจ้งตำรวจ
เราว่าไงครับพี่ ว่าไงครับ
พี่ดักคนซ่อมไฟไหมข้างล่าง
เอาล่ะ
เอาล่ะ
หมดเลยเอาหมดเลย
อะไรนะ
ได้ copper มาเยอะวะ
อะไรนะ
เปิดได้มาเยอะไหม
ผมได้ copper มา51อัน
ผมได้มา20
น้ำคอบางเบามากเลยอ่ะ
พี่นั่งไกลดิ
เราปรับให้มันดูดดิแต่มันจะได้ยินเสียงลมนะ มองไปคิดว่าลมหนาว
ลมตด
จุกขาเป็นหึงเลยอ่ะ ไอ้มึงขับไปพี่ไปพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาขอมือแป๊บ
ไปไหนดีครับ
ขอบคุณของขวัญนะครับขอบคุณของขวัญจากทุกคนนะครับน้องนึกน้องหนึ่งนะครับทีโอริบน้องพลอยครับขอบคุณครับผม thank you ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ
อะไรนะครับ
ขับไปเลยไหนก็ได้
เยอะด้วย
เอาดิ เอาในผับเลยเหรอ เชี่ยตีลืมเลยนะสุบัง
เฮ้ยจัดจบวะ
ใช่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  เอาปะ คนเดียวคนเดียว เฮียเขาเถื่อนเลยอ่ะเขาเถื่อนเลยอ่ะ อุ้ยคริสตัล กูหิวกูหิวของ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  กูหิวของกูหิวของกูหิวของ ไปก่อน ไปก่อนไปก่อน
พี่ใครอะพี่เทนเหรอครับ
ใช่แล้ว บนรถไม่มีเวลางัดหรอกเขาดู
ใครวะ เฮ้ย พี่บังเหรอ สวัสดีครับพี่
บุญเรื่องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ้ยจบพูดได้
อ๋อผมจะมาเก็บเป็นคิลเลอร์ รับแป๊บหนึ่ง แต่งตัวอะไรวะนะ นี่พี่บัง
ว่าไง
ไปเช็คหน่อย
ขอตั้งใจหน่อยดิตังผมหมดแล้วว่ะ
ไหนอะ
ที่ผมทำงานแบบมือสากเนี่ยจบ
ต่ออะไร
บ้านมึงสี่ปอ
ปูนได้ 8ถุงโดนจับไป 3 รอบเสียบัตรอาเจียไป 4ใบโทรศัพท์2เครื่องแล้วเนี่ยพารถไป2รอบอ่ะ
ไม่มีเหรอนี่ไง
กระเป๋า61 กดเงินสดไม่จะได้ไม่เสียภาษี
เฮ้ยเงินสด
โอ้โหให้แค่2,000เองเหรอไหนบอกว่ามีผมมีพี่กันไหนบอกผมจะไม่อดตายไง
มึงจะเอาเท่าไหร่วะคือเท่าไหร่
ขอสัก 2-3 หมื่นได้เปล่า
ถ้า2,000คืนมาก่อน
โอ้โหก็ให้ไปเหอะแค่2,000 เอง
อันนี้เป็นเงินปล้นไม่เอาผิดกฎหมายเด็กไม่ได้ ผู้ปล้นแก๊งยาจกมา3-1
เลขอะไรเลขอะไร
เราปล้นอีก
งั้นขอ 30,000
เราปล้นอีกเคสหนึ่งแล้วเราพอนะไม่บังเชื่อผมปล้นเยอะไปไม่ดีเว้ย
งั้นขออีกสามงั้นขอ30,000ได้เปล่า เอาไปทำทุน งั้นขอ
เฮ้ยขอบคุณน้องวายครับหนึ่งหมาหมุนนะครับขอบคุณน้องวายด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
เออไอโจนี่มันดีเว้ย
โหคือแบบเราโคตรเปย์เลยอ่ะคือแบบเราโคตรเสียอ้ออะนึกออกปะ
ที่ไปได้ของ เล่นจักรยาน
ส่งอ้อเลยอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณน้องวายนะครับมีหนึ่งหมาหมุนนะขอบคุณครับ ผมว่าเราปล้นอีกเคสหนึ่งแล้วพอเดี๋ยว เพราะเดี๋ยวเคสมันเยอะไป
เออ
เราจะถูกจับตามอง
เดี๋ยวนี้มันจะมีคนขายแร่อยู่
ไปดูปะล่ะ
ขายยาจก
ไม่ครับผมว่ารถผู้หญิงอะไรเว้ยเชื่อผมดิ
ตอนแรกมันไม่มีอาสองจอดไม่ใช่หรอ
เออว่ะดูปะล่ะ
ลองดูครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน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 ใจเย็น
อย่าพึ่งใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็นก่อนเออใจเย็นก่อนดีกว่าว่า
แต่ถ้ามึงแทงตำรวจมึงรวยแน่ตำรวจคนเดียว
เชี่ย
เอาไหมครับ
สี่คนนะเว้ยพี่เมื่อกี้ผมเห็นอะ
สามคนเดียวไม่ใช่หรอ
คนเดียวเหรอ
คนเดียวเราล้มไปคนเดียวเอง
พี่ชัวร์เปล่า โดนอ่วมนะ
คนมันจะเกิดพี่
เพื่อนไปดูดิ
ไปดิไปดิไปดูด้วยกันดิพี่ไอ้เหี้ยมาขนาดนี้แล้ว
หมอ
คือเราต้องเข้าไปแทงเลยใช่ปะตำรวจไม่คุยฮะ ฮะ
ตำรวจคนไหนฮะตำรวจคือคนไหน
ไม่รู้
หัวฟ้าปะวะ
มันต้องเครื่องแบบผมว่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ เอาดิเร็ว บังไอ้สัส เอาดิพี่เอาดิ พี่เอาดิเอาดิ บังเอาแล้ว
เกิดวันนี้เกิดวันไหน
ต้องเอาแล้ว ไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์ เร็วเร็วเร็วไป ไม่มีเหี้ยอะไรเลย มีตังค์อยู่1,000 กว่าไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห
พี่ไปเปลี่ยนชุด
ไปเปลี่ยนชุด
ไปเปลี่ยนชุด
ไหนที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ที่ไหนก็ได้ที่ตรงนี้ก็ได้เออใกล้ๆไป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 
ไม่กูเก็บรถก่อนชื่อกูเก็บรถก่อน
เออเปลี่ยนรถก่อนแล้วถอดหน้ากาก ไปแลนม่วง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 
มาดิ
มาให้มาให้มาให้ แลนม่วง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  เอดีเหรอไม่มองอะดิเมื่อกี้ไม่ได้มองมองไม่เห็นครับน่าจะโฟกัส painkiller เมื่อกี้ รีบไงโลกเว้ยเฮียตำรวจอะอะไรวะ โลกไอ้สัส
อ๋อใช่ภาพตำรวจฝรั่งมัว
ฝรั่งน่าจะฝรั่งไม่ใช่
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เชี่ยมาถอยมาถอย
โอ้
แลนฟ้าแลนฟ้า ไปบ้านก็ได้มั้งไปบ้านก็ได้มั้งผมว่าไปบ้านดีกว่าไปบ้านดีกว่า
จัดปัดใช่ไปว่าอะไรเนี่ยป่านนี้ถึงเลย
เออไปบ้านดีกว่า อย่าลนบังอย่าลน พี่มองเหมือนผมเลยมองเพนเออมองแต่เพนเว้ยเมื่อกี้ เก็บรถเก็บรถเก็บรถ เมื่อกี้มันซีโร่ไม่ใช่หรอ ใช่ปะ
ไหน
เมื่อกี้คันแดงเมื่อกี้
พาผมไปเปลี่ยนชุดหน่อยพาผมไปเปลี่ยนชุดหน่อย
ไปรถผมไปรถผมรถผมรถผมลบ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 
แล้วคิดไม่มีอะไรเลยเหรอวะ
ไม่มีเลยเลยมีตังค์แค่1,400แค่นั้นน่ะ
หมกปะเนี่ย
ไม่โมกจริงให้ดูได้ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
สุดยอดจริง
ให้ดูได้เลยไม่หมกเลย ได้เงินมากับอะไรอันนึงไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้ผมลากมา อ๋อข้าวผัดจานนึง <laughs> รีบไปหน่อยรีบไปหน่อยโทษที ไอ้ตำรวจมันก็ส่งออนเว้ยไอ้เหี้ยแม่งอ้อนเว้ยรู้ก็รู้ไอ้สัตว์เมื่อกี้ มันรู้เว้ยผมบอกให้เชื่อผมปะ มันรู้ว่าจะโดนด้วยมันโดนมันเดินมาหาเราพี่มันรู้ว่าเราใส่หน้ากากมา3 คนขนาดเนี้ยถูกปะ แม่งส่งออไอ้สัตว์ แต่ผมชอบเสื้อตัวนี้วะ ขอใส่ต่อนะ แต่เปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนกางเกงก่อน ไม่มีกางเกงเท่ๆเลยอะ
เมื่อกี้น้าก็ประกาศอะไรวะ
เราต้องคืนกุญแจบ้านคืนนี้ครับ เที่ยงคืน พี่อย่าเพิ่งเอารถพี่ออกมาใช้นะ
เออเก็บยาวๆที่ตำรวจสัตว์เอ้ยผิดหวังก็แม่งว่ะ
แม่งกูกะว่าจบไปไม่มีปูนนึกเลยอ่ะไม่มีเลยอ่ะสัตว์
เออ
ไม่แต่งตัวโคตรนานเลยสัตว์ตั้งแต่รอบที่แล้วแหละ